สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวน วันนี้แม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ จะนำพืช2ชนิดนะคะ มาแนะนำนั่นก็คือต้น ว่านผู้เฒ่านะคะ กับ แก้วสารพัดนึกนะคะ อยู่ด้วยกันได้นะคะ พืช2ต้นนี้มาเจอกันในกระถางเดียวกัน เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆเลยค่ะ
ต้นพืชชนิดแรกนะคะที่จะมาแนะนำนั่นก็คือ แก้วสารพัดนึกนะคะ ตามความเชื่อของคนที่ศรัทธาเชื่อกันว่ามีอิทธิฤทธิ์ป้องกันภูตผีปีศาจ สิ่งอัปมงคลนะคะ อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอีกทั้งยังเป็นว่านที่ดีในทางเมตตามหานิยม ทำมาค้าขายดีแต่ถึงอย่างไรนะคะ ผู้ที่มีไว้ในครอบครองหรือผู้ที่ปลูกก็ต้องเป็นคนประพฤติดีปฏิบัติดีด้วยนะคะ ถึงจะทำมาหากินได้สะดวกนะคะ ในเรื่องของการดูแลนะคะ ก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกนี่เขาไม่ชอบน้ำนะคะ กระถางก็ให้เป็นรูโปร่งโล่ง น้ำสามารถไหลซึมได้สบายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการแสงแดดมากนะคะ ความชื้นพอประมาณ อยากรู้ว่า ชื้นน้อยมากแค่ไหนเราก็ลองใช้มือจับดูนะคะ ถ้ามันชื้น ถ้ามันแห้งค่อยๆลดน้ำนะคะ ถ้าลดน้ำมากแล้วนะคะ พืชชนิดนี้จะอับเฉานะคะ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ การขยายพันธุ์เนี่ยขยายทางโกหรือ ถ้าปลูกในนานๆไปมันก็จะมีรากอยู่ใต้พื้นดิน บางคนเขาก็เรียกว่าไข่ของแก้วสารพัดนึกนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะ นำไข่ที่อยู่ใต้พื้นดินเนี่ยไปปลูกใหม่ได้นะคะ จะเป็น เม็ดกลมๆนะคะ ใสๆ ต้นนี้ก็ได้มาจากเม็ดไข่เป็นรากใสๆเหมือนกันนะคะ เอามาฝากไว้ในกระถางนี้ ถ้าเราจะขยายพันธุ์โดยการแยกกอก็ได้ค่ะ เราปลูกเลี้ยงไปนานๆ แล้วก็จะขยายกอให้กอแตกใหญ่ขึ้น ถ้าลำต้น ยาวขึ้นเราก็สามารถที่จะตัด ยอดไปปลูกใหม่ก็ได้นะคะ ให้เหลือตอก็จะแตก หน่อแตกกอต่อไปค่ะ ต้นนี้สดชื่นสวยงามมากเลยนะคะ คงจะได้ดินพอเหมาะพอควรนะคะ จึงทำให้ เจริญเติบโตใบเป็นสวยงามเลยนะคะ เงางามดี
ว่านชนิดที่สองนะคะ เป็นพืชชื่อว่าต้นว่านผู้เฒ่านะคะ อันนี้มีความเชื่อว่าช่วยปกป้องภัยอันตรายนะ ป้องกันสัตว์ร้าย ป้องกันไฟไหม้บ้านนะคะ หรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ให้เข้ามาถึงบ้านได้นะคะ
จึงได้เป็นที่มาของชื่อว่านนางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ที่เปรียบเสมือนมีผู้เฒ่าคอยเฝ้าปกป้องลูกหลานภายในบ้านนะคะ รวมถึงมีความเชื่อว่าจะช่วยทำให้ทำมาค้าขายดีขึ้นด้วยนะคะ ถ้าใครปลูก พืชชนิดนี้นะคะ ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับใบแล้วก็ประดับดอกได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าใบเนี่ยมีรูปทรงเป็นหัวใจสีเขียวใบใหญ่งามนะคะ ดอกนี่ถ้า เกิดมาโตออกมาจะเป็นดอกสีขาวนะคะ ไม่แพ้กับใบนะคะ เป็นช่อยาวสวยงามมากนะคะ เป็นกระจุกที่ปลายก้านดอกนะคะ ต้นว่านนางคุ้มนี่สามารถใช้เมล็ดขยายพันธุ์ได้หรือใช้หัวก็ได้นะคะ ขยายพันธุ์นะคะ โดยการจะปลูกทั้งหัวหรือ แบ่งผ่าหัวครึ่งออกก็ได้นะคะ คล้ายๆกับการขยายพันธุ์ของว่านสี่ทิศนั่นเองนะคะ ว่านนางคุ้มต้นนี้ก็ปลูกโดยการใช้หัวนะคะกำลังเจริญเติบโต มีสองต้นอยู่ในกระถางเดียวกันนั่นก็คือต้นแก้วสารพัดนึกกับ ต้นว่านนางคุ้มนะคะ ปลูกด้วยกันเจริญเติบโตด้วยกันดีนะคะ สวยงามนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบว่านชนิดนี้ก็หามาปลูกได้นะคะ สำหรับแม่ใหญ่แอ๊กก็ขอขอบคุณมากนะคะ ฝากติดตามกดไลค์ขอบคุณมากนะคะ